สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพรสวรรค์ชาแนลนะคะ วันนี้มาอัปเดตของขวัญวันแต่งงานนะคะ
ทุกคนดูนี่นะคะ หลานเขาซื้อให้ของขวัญวันแต่งงานนะคะ หลานๆนะคะ จะเป็นโคมไฟนะคะที่สวนนะคะ สวย ตั้งที่สวนนะคะ ก็จะมีลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ อันนี้ลูกใหญ่นะคะนี่ลูกใหญ่ สองฝั่งลูกใหญ่นะคะ อันนี้กลาง อันนี้กลางนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องของเขานะคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นตอนกลางคืนนะคะ ทุกคน พรถ่ายยังไม่ดึกมากเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแสงไฟโซล่านะคะ สวยค่ะสวยนะคะ พรชอบนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ของหลานๆนะคะ ลูกพี่สาวแฟนนะคะ เขาทำของขวัญให้นะคะ ดอกไม้สวยๆจากพี่สาวนะคะ และก็ของขวัญจากญาติพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่เยอรมันนะคะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้พรก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ